สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันความหวังแห่งชาตินะครับ ก็มาพบกับ พุทธะนอกวัดฟิสิกส์นอกตำรา กันอีกคลิปนะครับวันนี้ก็จะ ดิฟสมการนะครับที่ ได้กล่าวไว้ว่าแรงโน้มถ่วง เคลื่อนที่เร็วกว่าแสง ได้อย่างไรนะครับ เรามาเริ่มเข้า การดริฟสมการกันเลยนะครับ ระยะห่างครับระหว่าง ดวงอาทิตย์และโลกนะครับ เราให้หน่วยเป็น หนึ่ง หนึ่งหน่วย จี อาร์ หรือหนึ่งหน่วยแรงโน้มถ่วงนะครับหนึ่งหน่วย gravity นะครับก็ใช้สัญลักษณ์ว่า S แล้วก็ จี อาร์ นะครับคือระยะห่าง ระหว่าง โลกกับดวงอาทิตย์นะครับให้เป็นหนึ่งหน่วย จี อาร์ ส่วน ในมุมมองของแสงครับเวลาของแสงครับหนึ่งก็คือ ที ซี ครับก็คือระยะทางระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ก็ ใช้เวลาอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า วินาทีนะครับหรือว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เซกนะอันนี้ในในมุมมองของแสงนะครับ ทีนี้ระยะห่างนะครับ ของแสงก็คือ S นะครับระยะห่างของแสงครับในมุมมองของแสงนะครับระยะห่างในมุมมองของแสงก็คือ จากดวงอาทิตย์ถึงโลกก็หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนกิโลเมตรนะครับ ทีนี้ก็ ในในความเร็วนะครับความเร็วของแสงก็คือใช้สัญลักษณ์ว่า วี ซี นะครับก็คือ สามแสน กิโลเมตรต่อเซกนะครับต่อวินาทีนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับการดิฟสมการในการเปรียบเทียบระหว่าง แรงโน้มถ่วงครับ เวลาของแรงโน้มถ่วง กับเวลาของแสงครับแล้วก็ระยะทางของแรงโน้มถ่วง กับระยะทางของแสงนะครับ ซึ่งซึ่ง ก็คือการเปรียบเทียบนะครับ relative หรือภาษาไทยว่าสัมพัทธ์นะครับก็คือการเปรียบเทียบ ระหว่างเวลา ของแสงกับเวลาของแรงโน้มถ่วง ระยะทางของแสงกับ ระยะทางของแรงโน้มถ่วงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดิฟสมการกันนะครับ ครับเรามาเปรียบเทียบนะครับ ระยะทางครับในมุมมองของแสงนะครับ ก็คือระยะทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนกิโลเมตรนะครับ เท่ากับระยะทางในมุมมองของแรงโน้มถ่วงนะครับเท่ากับ หนึ่ง หนึ่งหน่วยแรงโน้มถ่วงนะครับ ทีนี้เราก็มา เข้าสมการระยะทางความเร็วแล้วก็เวลานะครับในความสัมพันธ์กัน ดังนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านนะครับ กิโลเมตรเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นหนึ่งกิโลเมตรนะครับเท่ากับ หนึ่งหน่วยของแรงโน้มถ่วงหารด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสน กิโลเมตรนะครับ ดังนั้น ก็หนึ่งกิโลเมตร ในมุมมองของแสงนะครับก็เท่ากับ หก จุดหกแปดศูนย์ศูนย์สองหกเจ็ดสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง e ยกกำลังลบเก้านะ e ลบเก้านะไม่ใช่ยกกำลัง e ลบเก้าของหน่วยแรงโน้มถ่วงนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันมานะครับ คิดเป็น ระยะทาง ให้ชัดเจนนะครับให้ให้ให้เข้าใจง่ายก็คือหนึ่งกิโลนะครับในมุมมองของแสงนะครับ ก็จะเหลือแค่ประมาณนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกหกแปด นะครับศูนย์สองนะครับ เซนติเมตรนะครับเหลือแค่ไม่ถึงเซนติเมตรนะครับหนึ่ง หนึ่งใน พันนะครับ หกนะครับหกส่วนในพันส่วน ของ เซนติเมตรนะครับในมุมมองของ แรงโน้มถ่วงนะครับ ก็สามารถจะ กล่าวง่ายก็คือว่า ระยะทางของแรงโน้มถ่วง จะหดสั้นเข้านะครับเหลือหนึ่ง เหลือหกนะครับเหลือหกใน ในพันในพันส่วนของเซนติเมตรนะครับ แต่ในมุมมองของแสงก็คือหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ระยะทางของแรงโน้มถ่วงจะหดสั้นกว่านะเพราะว่าเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า แสงนะครับ อันนี้ก็คือความหมายนะครับของ แรงโน้มถ่วงนะครับเร็วกว่าแสงเมื่อเร็วแล้วระยะทางก็จะต้องหดสั้นเข้านะครับ เดี๋ยวสมการต่อไปเราจะมาดูเรื่องเรื่องของเวลากันต่อนะครับ ทีนี้มาเปรียบเทียบเวลานะครับ ในมุมมองของแสง กับเวลาในมุมมองของ แรงโน้มถ่วงนะครับเวลาจาก ดวงอาทิตย์ถึงโลกครับในมุมมองของแสงก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า วินาทีนะครับ เท่ากับเวลาในมุมมองของแรงโน้มถ่วงเท่ากับหนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้าเวลาหนึ่งวินาทีนะครับหนึ่งเซกก็จะเท่ากับหนึ่งหารด้วยร้อย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ในมุมมองของแสงก็คือสี่ร้อยเก้าเซกนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งวินาที ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง เซกนะครับแต่ใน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 หน่วยของ จี อาร์ นะครับในหน่วยของแรงโน้มถ่วง ดังนั้น นะครับ ถ้าเราหาความเร็วนะครับความเร็วของ แรงโน้มถ่วงนะครับ ก็จะ ไปตามสมการนะครับ ความเร็วเท่ากับ ระยะทางหารด้วยเวลานะครับระยะทางในมุมมองของแสงก็คือ สามแสนกิโลเมตรนะครับหารด้วย นะเวลาในมุมมองของแรงโน้มถ่วงนะครับก็คือจุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับวินาทีนะครับก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า อี แปด นะครับกิโลเมตรนะครับก็ก็คือ ความเร็วของแรงโน้มถ่วงก็เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ ก็ซึ่งเร็วกว่าความเร็วของแสงมากนะครับความเร็วของแสงก็คือ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับความเร็วของแรงโน้มถ่วงหรือคลื่นความโน้มถ่วงนะครับก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบล้านกิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ ซึ่งก็ต่างกันเยอะมากครับก็ถือว่า ความเร็ว ของคลื่นความโน้มถ่วงครับเป็นความเร็วสูงสุด ในจักรวาลนะครับที่ค้นพบใหม่ ตามสมการนี้นะครับตามแนวคิด อันนี้นะครับ ก็คือคลื่น ควอนต้านะครับเม็ดควอนต้าถูกยืดออก เป็นระยะทาง สามแสน กิโลเมตรนะครับ ครับคลิปนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า คลื่นความโน้มถ่วง เร็วกว่าแสงนะครับได้อย่างไรนะครับ แล้วก็เขียนเป็น สมการออกมาแล้วก็คำนวณตัวเลขออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเบื้องลึกนะครับ คลื่นความโน้มถ่วงซึ่งเร็วกว่าแสงก็คือ การตื่นรู้ในขณะจิตหนึ่งหนึ่งนะครับ จิตแวบหนึ่งก็คือการเกิดดับของคลื่นความโน้มถ่วงครับซึ่งละเอียดแล้วก็เร็วกว่าแสงมากนะครับ คลิปต่อไปนะครับผมจะแสดงถึงคลื่น ความโน้มถ่วงในลักษณะของ ความสัมพันธ์ระหว่างคลื่นกับอนุภาคนะครับ คราวหน้าก็จะพบกับอนุภาค แห่งการตื่นรู้นะครับหรือว่า buddha particle นะครับอนุภาคแห่งการตื่นรู้นะครับ ก็โปรดติดตามครับกำลังจะเชื่อมโยง พุทธะกับฟิสิกส์นะครับ พุทธะนอกวัดกับฟิสิกส์นอกตำรานะครับกำลังจะมาเชื่อมโยงกัน ในคลิปต่อไปนะครับโปรดติดตามอนุภาค พุทธะนะครับ Buddha particle นะครับสวัสดีครับ